สวัสดีนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมมูเตลูนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นการพยากรณ์ดวงนะคะของชาวราศีพฤษภนะคะ ประจำเดือนตุลาคม 2567 นะคะ เป็นดวงโดยรวมนะคะ สามารถดูได้ทั้งแบบไทยแล้วก็แบบตะวันตกเลยนะคะ เนื่องจากเป็นดวงโดยรวมนะคะ ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง หรือไม่ก็ดูเพื่อเป็นแนวทางเพื่อความบันเทิงก็ได้นะคะ ขอรับแต่พลังงานบวกพลังงานที่ดีกลับไปนะคะ The Magician อัศวินเหรียญ ความสำเร็จการเงินนะคะ ว้าว การเงินดีมากนะคะ ชาวราศีพฤษภนะคะ มีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตนะคะ ประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานนะคะ เป็นคนที่เก็บเงินนะคะ อดออมมัธยัสถ์มากๆ การเงินก็ดีนะคะ คุณโดดเด่นในเรื่องของการเงินมากๆนะคะ ชาวราศีพฤษภนะคะ The Magician ด้วยความเก่งความฉลาดของคุณนะคะ The Magician นะคะ คุณนะคะ ผู้รอบรู้นะคะ ดินน้ำลมไฟรู้ทุกอย่างคุณเป็นคนที่ เก่งฉลาด นะคะ ชอบ เรียนรู้ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ ทำให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินการงานนะคะ บางคนบางท่านมีเกณฑ์ มีโชคลาภนะคะ ได้เงินจากการเดินทางนะคะ The Magician นะคะ มาคู่กับ Knight of Wands นะคะ Knight of Pentacles นะคะ ขออภัยนะคะ อัศวินเหรียญ คุณนะคะจะมีเสน่ห์ในเรื่องของคำพูด แล้วก็เกี่ยวข้องกับการเดินทางนะคะ จะเหมาะมากนะคะ โดยเฉพาะคนที่ ทำงานเกี่ยวข้องกับการเดินทางนะคะ เป็นไกด์เป็นเซลล์นะคะ เกี่ยวข้องกับการเดินทาง เกี่ยวข้องกับคำพูดนะคะ คุณนะคะจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานแล้วก็การเงินเป็นอย่างดีนะคะ แต่ว่าโดยรวมแล้วการเงินนะคะ ดีมากนะคะ ที่ผ่านมานะคะ คุณมีเกณฑ์นะคะได้ เงินก้อนใหญ่ก้อนโตเลยทีเดียว หรือไม่ก็ถ้าคุณมีปัญหาใดๆในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินของคุณจะดีขึ้นนะคะ ปัญหาต่างๆ คุณสามารถจัดการได้นะคะ ในตำแหน่งของปัญหาคุณจะประสบความสำเร็จนะคะในเรื่องของการงาน ถ้าใครที่มีปัญหาในเรื่องของการงาน คุณมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จได้ทำสำเร็จนะคะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจส่วนตัวนะคะ หรือไม่ก็ การงานนะคะ จะมีคนช่วยเหลือคุณ support คุณนะคะ ทำให้คุณประสบความสำเร็จอย่างสวยงามเลยทีเดียวนะคะ คุณมีเกณฑ์นะคะ มี โชคลาภมีชื่อเสียงนะคะ มีชื่อเสียง ในวงสังคมของคุณนะคะ แล้วก็คุณสามารถที่จะ balance ตัวเอง balance ความคิด balance อารมณ์ การกระทำนะคะ คุณเป็นคนที่มีสติกับตัวเองมากๆนะคะ ไม่สุดโต่งเกินไปในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ แล้วก็คุณเป็นคนที่มีความหวังในตัวเองเสมอนะคะ จะมีปัญหาใดๆนะคะ คุณก็ สามารถที่จะเรียนรู้นะคะ เข้าใจกับปัญหาแก้ไข ปัญหานั้นนะคะได้นะคะ คุณเก่งคุณฉลาดไหวพริบดีมากๆนะคะ ทั้ง The Magician แล้วก็ Strength นะคะ ความชาญฉลาดนะคะนำมาซึ่งการแก้ไขปัญหาแล้วก็การมีสติด้วยนะคะ คุณเป็นคนที่ทรงพลังเหมือนกันนะคะ ใครคนรอบข้างของคุณบริวารของคุณนะคะ มักจะช่วยเหลือคุณนะคะ สิ่งที่คุณคิด บางทีนะคะ อาจจะมี หลายเรื่องนะคะ หรือว่าอยู่สองเรื่องที่คุณคิดที่คุณอยากทำนะคะ หรือไม่ก็คุณอยากที่จะลงทุนเพิ่ม อยากขยายกิจการนะคะ แต่มันก็ เหมือนคุณก็คิดว่าอยากที่จะประหยัดไว้ก่อน อยากที่จะทำใน สิ่งที่ ยังไม่อยากกู้หนี้ยืมสินมาทำนะคะ คุณอยากที่จะ ทำ ค่อยๆให้มันเติบโตไปเรื่อยๆนะคะ ในเรื่องของการงานหรือว่าเรื่องธุรกิจของคุณนะคะ คุณไม่อยากที่จะ ลง ทำที่เกินตัวนะคะ ในตอนนี้นะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะมีโปรเจกต์เยอะแยะมากมายนะคะ 8 เหรียญ การเงินของคุณนะคะ จะมาจากความขยันของคุณ มาจากน้ำพักน้ำแรงของคุณนะคะ ยิ่งคุณขยันการเงินของคุณก็จะยิ่งดีนะคะ คุณเป็นคนที่ผลิตเงินให้กับคุณนะคะ ได้อย่างมากมายนะคะ ได้อย่างเป็นกอบเป็นกำนะคะ เพียงแค่คุณขยันนะคะ คุณลงมือทำนะคะ คุณก็จะมีแต่ความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะสามเหรียญนะคะ จะมีการดีลธุรกิจติดต่อธุรกิจกับคุณนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนขยันนะคะ เขามองว่าสินค้าของคุณดีมีคุณภาพนะคะ ก็จะมีคนนะคะมาดีลธุรกิจกับคุณ ขอแค่คุณนะคะ มีความมุ่งมั่นตั้งใจเพียรพยายามนะคะ ความสำเร็จความมั่งคั่งนะคะ มาสู่คุณแน่นอนนะคะ ชาวราศีพฤษภนะคะ ยินดีด้วยนะคะ มั่นคงมั่งคั่งในเรื่องของการเงินการงานมากๆนะคะ เดี๋ยวมาดูไพ่พันตานะคะว่า ไพ่พันตาอยากบอกอะไรกับคุณ ไพ่พันตาอยากบอกอะไรกับคุณ ไพ่พันตาอยากบอกอะไร กับดัก ขอให้คุณระมัดระวังกับดักนะคะ บางคนบางท่านอาจจะคิดว่า ตัวเองทำได้สบายๆนะคะ ตรงที่คุณคิดว่าสบายๆอาจจะทำให้คุณเจอกับดักก็ได้นะคะ Sweet Dream คุณนะคะจะมีแต่ความฝันดีนะคะ กรวดน้ำนะคะ ให้บอกว่าให้คุณกรวดน้ำนะคะ ให้ สรรพสัตว์ทั้งหลายในโลกนะคะ ทั่วสากลโลกเลยนะคะ แผ่เมตตานะคะ ให้กับ สรรพสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้นะคะ ทั้งมนุษย์และอมนุษย์นะคะ แล้วความสุขความ สบายใจนะคะ จะเกิดสู่คุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่นางฟ้านะคะ ไพ่นางฟ้าอยากบอกอะไรกับคุณ ไพ่นางฟ้าอยากบอกอะไรกับคุณ If you believe ถ้าคุณเชื่อมั่นในตัวเอง ถ้าคุณเชื่อว่าคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ คุณก็จะประสบความสำเร็จนะคะ อยู่ที่ความคิดของคุณนะคะ Get more information ข่าวสารนะคะ ต้องการข่าวสาร ต้องการข้อมูลนะคะ การที่จะทำธุรกิจนะคะ ให้ประสบความสำเร็จนะคะ คุณนะคะ ขอให้คุณศึกษาหาข้อมูลให้เยอะๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนใดๆก็ตามนะคะ สันติภาพจะมาสู่คุณนะคะ ความ สันติภาพความสุข จะมาสู่คุณ ความสุขทั้งทางกายทางใจจะมาสู่คุณนะคะ แล้วก็ไพ่พันตานะคะก็บอกว่า ให้คุณได้กรวดน้ำนะคะให้อภัยนะคะ ให้ ปรารถนาความปรารถนาดีนะคะกับสรรพสัตว์ สรรพสัตว์สรรพสิ่งทั้งหลายในโลกนี้นะคะ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะ583978นะคะ ไงนะคะขอให้ชาวราศี พฤษภทุกคนนะคะมีแต่ความมั่นคงมั่งคั่งร่ำรวยทุกคนเลยนะคะมีการงานที่ดีการเงินที่ดี ความรักที่ดีสุขภาพที่ดีแข็งแรงนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามนะคะกด subscribe กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ดีๆให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ แล้วก็แม่หมอนะคะแม่หมอทำแจ่วบองนะคะจำหน่ายนะคะสามารถแอดไลน์นะคะสั่งซื้อได้นะคะที่ไลน์เมมูเตลูนะคะ